ต้าครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
ก่อนอื่นเลย เราต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะที่แม่งโคตรดูเดือดขนาดนี้ เป็นไงบ้างครับ พอชนะลงมาแล้วเรารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกโล่งครับ แต่ก็เกือบไปครับ
อืม
ตอนที่โดนหมัดฮุกขวาครับหล่นลงไปก็
อืม อืม
หน้าแม่หน้าหน้าทีมลอยมาเลยครับ
อืม
ใช่ครับว่าไม่ได้เราต้องลุกขึ้นครับ ผมก็เลยลุกขึ้นมาสู้ครับ
โอเค ก่อนหน้าที่คุณถูกประกบให้เจอกับยอดอุดร เอาจริงๆแล้วเอาอันนี้เหมือนกับว่ายอดอุดรในชื่อในรูปแบบมวยห้ายกนี่เขาจะเขาจะดีกว่าเราด้วยนะ
ดีดีกว่าครับ ดีกว่าเยอะเลยครับ
ดีกว่า ใช้คำว่าเยอะได้เลย
ใช่ครับ ดีกว่าเยอะครับ
คุณเป็นไงกังวลใจไหม
ไม่ครับผมก็โหก็ชกมวยมาขนาดนี้
อือฮึ
เขาให้ต่อยใครก็เราก็ต้องต่อยครับไม่เลือกครับ
มันเป็นหน้าที่ของเราเนาะ
ใช่ครับผม
คราวนี้คุณเตรียมการอะไรมาบ้าง
ก็มวยสไตล์เดียวกันเลยครับ พี่เขาก็มาเตะขาเราฮุกขวา
อืม
ผมก็ระวังไว้แล้วครับ แต่ว่า
อืมอืมอืม
เราโดนเขาก่อนเนี่ยครับ ก็เลยเมาครับ
อืมแต่ขารู้สึกยังเหมือนจะน้อยมากเลยนะ
ครับ
แต่
ครับ
ไอ้เจ้า
เขาโดนเราก่อนนะ
โอ้โหยังจำไม่ได้เหรอว่าตัวเองนับก่อน
ยกหนึ่งได้นับ เราได้นับก่อนนะ แล้วยกสามเราถึงจะถูกนับ
ได้ก่อนนะได้ก่อนพี่ได้ก่อนนะพี่
จำได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้นะ
จำได้ปะคุณได้นับเขาก่อน
ผมโดนนับ
ฮะ
ผมโดนนับก่อน
อย่างคุณกับคุณคุณกับ
ยกยกยกหนึ่ง
คุณได้นับ
ผมดูมวยคนละคู่แล้ว
ยกหนึ่งเนี่ย
คุณกับผมดูมวยคนละคู่แล้ว
คุณโดนได้นับ
พี่ได้นะ
คุณได้นับ
แล้วยกสามอะโดนนับ โอเค ยกสามโดนนับก่อนใช่ แต่ยกหนึ่งอะได้นับ
จำได้ยังจำได้ยัง
จำได้ยังคันนี้จำได้ยัง
จำได้ยัง
ผมคิดว่าผมโดนโดนนับก่อนนะ
เหรออ๋อจำไม่ได้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ
โอเคไม่เป็นไร
ไม่ธรรมดา
โอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่
คุณเดือดมากเลยโอ้โห
อ๋อคิดคิดว่าตัวเองโดนนับก่อน
เฮ้ยพี่ยังตกใจเลยพี่ตกใจเอ้ยเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราโดนนับก่อนแต่จริงจริง
เออ ไม่รู้เออ
ๆ อันนี้ยืนยันนะคุณดูในนักข่าวกี่คนยืนยันว่าคุณเนี่ยได้นับก่อน
งงมึน อ่า ยกหนึ่งอะได้นับ ยกหนึ่งด้วย
ไม่รู้ครับ
อ่า
ไม่รู้
จำได้แค่ตอนที่ผมหล่นหล่นลงไปครับ
อ๋อจำจำได้ตัวเองโดนนับใช่ไหมอ๋อ
อ่าแล้วแล้วแล้ว แล้วตอนโดนนับโดนยกไหนฮะ
โดนยกสองหรือเปล่ายกสองอะ
ยกสามไม่ใช่เหรอ
ยกสาม
ยกสามต้นต้นสาม
ยกแรก
ต้นต้นต้นเลยยกสามแล้วก็แล้วก็มาได้น็อกโอเคไม่เป็นไร
เออ
มันธรรมดาอยู่แล้ว
อ่ะ อันนี้งั้นพี่ถามก่อนอย่างอย่างเช่นหมดยกล่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างที่ทีมว่าไงบ้างเขาเขาได้บอกอะไรกับคุณบ้างไหม
ก็ผมก็ททีมเทรนเนอร์เขาบอกไว้บอกว่าเราต้องจับจังหวะเขาก่อน พอหมดยกหนึ่งผมก็บอกกับพี่เขาว่าผมจับจังหวะได้แล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ผมจำได้ว่าผมหล่นโดนโดนโดน
อืม
อ๋อยกยกสองนี่จำไม่
โดนนับ
อืม
ได้เลยใช่ไหม
ยกสองเป็นไง
ยกสองก็แลกกันดีนะ
ใช่ก็อืมน่าจะ
แต่จำไม่ได้แล้ว
ยกสองเกียร์ออโต้
อ๋อแต่ครั้นี้เอาทีนี้
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเท่าที่จำได้
ยกสาม
ครับ
คุณจำได้ยังว่าคุณโดนนับ คุณจำช่วง moment นั้นนาทีนั้นได้ไหม
เออจะเขาเขาจะอ่า
ว่าคุณโดนนับ
หล่น จำได้ว่าโดนฮุกขวาครับหล่น
อืมจำได้จำได้
หล่นไหม
หล่นหล่นครับ
หล่น ซึ่งนับไม่นับนี่อาจจะจำได้หรือไม่ได้
โดนนับแล้ว
อ่าโดนนับ
อ่ะโดนนับนะตอนตอนนั้นคุณรู้สึกยังไงมั่ง
จำได้โดนนับ
รู้สึกว่า ไม่ได้ต้องต้องลุกขึ้นมาต้องยืนทำให้มันฟื้นนะครับ แต่มันก็ยังเมาอยู่
อืมมันก็ยังเมาอยู่นะ แล้วดูเหมือนว่าเขาก็พยายามจะ follow ให้ต่อเนื่องนะ
ใช่ครับ
เป็นไงตอนนั้น
ก็มันชาไปหมดแล้ว ผมก็แลกผมไม่ไม่ยอม ถ้าผมไม่ยอมนอนอยู่แล้ว ถ้าผมไม่หลับไปเลย ถ้าผมหลับโอเค
อ่า
ตื่นอีกทีก็เจอหมอแล้ว
ถ้าเราเออ
อันนั้นโอเคครับ
โอเค
อ๋อนี่อันนี้คือคุณยืนยันเลย
ใช่ครับ
คุณยืนยันเลย หลังจากนั้นช่วงที่คุณสาวเขาอะ
ครับ
คุณรู้ป่าวว่ามันมันใกล้จะหมดยกแล้ว
ไม่รู้ครับ
ไม่หรอก
สาวแบบ auto เลย
ใช่ครับ เพราะว่าผมรู้รู้ว่าพี่เขาพี่เขาน่าจะหมดหมดก๊อกแล้วล่ะหมดก๊อกครับ ก็เลยยำ
อ่า
คุณคุณเห็นสัญญาณอะไรครับ
อืม
ที่เขาบอกว่าเขาหมดนะ
เขาไม่สีหน้าเขาไม่เอาแล้วครับ สีหน้าเขา
ฮะ
อ่า
สีหน้าเขาไปแล้วครับ
เหรอ
ปกติมวยไทยเราเรื่องอาการออกอาการทางสีหน้าเนี่ยมันเรื่องสำคัญ แต่เขาถึงขนาดออก ออกทรงเลยอะแบบเสียทรงเลยว่างั้นเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เหมือนพี่เขากัดฟันยืนสู้กับผมแล้วครับแต่เขาหมดก่อน
โอ้
หมดอืมหมดมากกว่า
น่าจะด้วย อายุด้วยแหละครับ
โอ้เพราะคุณ follow นะฮะสาสาวแบบปั๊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 บเนี่ยแล้วกรรมการ
ใช่ครับแต่เราก็ เสร็จ
ครับ แล้วกรรมการยุติการชกเป็นไงนาทีนั้น moment นั้นเป็นไงครับ
ผมผมนอนมองไฟข้างบนเวทีกันครับ
เหรอ
สวยไหมพี่
โล่งเลยครับสวยสว่าง
เหรอ
ชัยชนะมันสว่างแบบนี้เลยครับ
ไม่ไม่ใช่แบบนอนแบบแพ้น็อกนะไม่ใช่นะแต่คือชนะแล้ว
ไม่ครับ
คือเรารู้สึก
โอเค
ประทับใจ
ใช่ครับ
คิดไหมว่าจะได้สามแสนห้าหมื่นบาท
ไม่คิดครับ ผมคิด ผมคิดว่าผมว่าผมทำเต็มที่แล้วผม ผมไม่ยอมนอนแน่นอนครับ ถ้าไม่หลับ
อืม จริง ๆ มันเป็นไฟท์ที่โคตรดูเดือดนะแม่งเดือดมากเดือดจริงๆ
อืม คิดคิดว่าจะได้โบนัสคู่ด้วยซ้
เออผมผมก็รู้สึกอย่างนั้น เออ คุณรู้สึกยังไง การที่คุณได้โบนัสจริง ๆ แล้ว คุณรู้สึกว่าถ้าถ้าคุณเป็นบอสชาตรีคุณจะให้โบนัสเขาคู่เลยไหม
ผมผมว่าต่อย
จะได้คู่เหมือนไฟต์ก่อนไง
ผมว่า อันนี้ยืนแลกกันหมัดต่อหมัดมันกว่าที่ผมต่อยกับน้องเดชอนันต์อีกนะครับ
โอ้
ำอืม
นี่คุณคุณกำลังจะบอกว่าที่ผ่านมาในการชกวันไฟต์นี้มันที่สุด
ใช่